ปลงซะปล่อยวางอย่าไปยึด แค่นั้นแหละ นะ ให้เราก็ เพียงพูดได้แค่นั้น แต่เขาจะ ทำตามไม่ทำตามเราไม่รู้แต่เราบอกเลยว่า ถ้าเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในส่วนนั้น มันก็จะ เพราะว่าการเกิดของเรามันคือเกิดขึ้นมาเรามีทุกข์แล้ว เน็ตเราอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าพี่สาวก็อยู่ด้วย หมุนจุลุยจุลุย เครื่องรองของเรา เพราะอะไร เขาใช้เน็ตกับเรา มาปล่อยให้ปล่อยให้เขาใช้ใช้ด้วย ทำไมบอกว่าพี่สาวถึงอยู่กับเรา เขาบอกหลวงพ่อเนี่ยท่านป่วย อาพาธอยู่ อยู่ข้างนอกเนี่ยหกเจ็ดคนเหมือนเดิม นอนเฝ้าไข้ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ยามบ่สบายเพิ่นก็มาเบิ่งมาแย่งเจ้ากันสิล่ะคุณโยม จะให้เราดูคนเดียวคงไปเป็นไปไม่ได้นะทีนี้ นะ นี่แหละ เน็ตหมุนอย่างนี้เพราะว่าเขาต้องดูเขาดูด้วยเขาดูด้วย เขาไม่รู้ว่าเราทำงาน แต่ถ้าเราเราทำงานตรงนี้คืองาน YouTube เขาก็ดูสัพเพเหระเล่นสนุกสนานไป ไม่ใช่ไม่รู้ว่าปล่อยกี่เครื่องไม่รู้ จริงๆนั่นแหละ เพราะที่แน่ๆเราปล่อยตรงนี้เราปล่อยมันจะมีการปล่อยอยู่สองเครื่องเครื่องนี้กับเครื่องที่ ชาร์จแบต นี่เนี่ยคือการ ทำงาน ไม่ว่าเราจะตั้งใจทำงานอะไรก็แล้ว เรากวาดตาตรงนี้เราจะนึกถึงว่าตักใส่รถตักใส่รถเข็น เรานึกถึงเลยว่าเออ ถ้าถ้าคนที่ตั้งใจทำงานแล้ว บางคนก็จะคิดย้อนกลับว่า ทำงาน โดยที่สุจริต โดยที่ไม่ผิดกฎหมาย ของเราให้ดี ไม่ใช่ว่าทำงานที่ ผิดศีล ไม่สุจริตผิดกฎหมาย ทำให้ดีนะคุณโยม ในส่วนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของ ตัวนั้นเป็นงาน ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วย มันไม่ใช่งานนั่นเอง มันเป็นอบายมุข นี่แหละบางทีคนหากินกับอบายมุข อย่างเล่นอย่างเช่นการพนัน นะการพนันทุกชนิด ที่มีการลงขันต่อกัน นะคุณโยม อย่างที่เขาพูดกันว่า ความคิดเห็นไม่ลงตัวการพนันก็เกิดขึ้น ใช่ไหมคุณโยม จริงๆนั่นน่ะมันมันมันรู้อยู่แล้วว่า ความคิดต่างคนมันต่างคิดต่าง ทุกคนทุกคนนะก็อยากจะเอาชนะ เขาไม่ยอมดูว่าตัวเองโง่ไหม บอกแต่ตัวเองว่าฉลาด ว่าแต่จะฉลาดในที่นี้หมายถึงว่ามีแต่พูดมีแต่รู้ว่าตัวเองเก่ง แต่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นน่ะเก่งแค่ไหน นั่นแหละ เหมือนกับเราเนี่ย เรานี่ก็ยังปึกอยู่นะเราไม่ใช่ว่าคนฉลาดคนโง่จริงๆเราก็ไม่เต็มบาทด้วยนะเราพูดอย่างนี้ นะคุณโยม ถ้าเราเต็มบาทแล้วนะป่านนี้เรานี่บรรลุนิพพานแล้วคือเราไม่ต้องยึดติดแล้ว นะนั่นแหละ แล้วแต่ การเวลาจะพาไป นั่นแหละคุณโยม ถ้าเต็มบาทก็หมายถึงว่าอะไรอ่ะมันพอแล้วไง ในส่วนนี้ แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดแล้วแต่ผู้ใดสิว่าจังได นั่นแหละ ถ้าเราพอแล้วเราคงไม่ออกสื่อ ในเรื่องนิพพาน ปล่อยแล้วแต่คนทุกคนจะปฏิบัติเองก็แล้วกัน นะคุณโยมเชื่อไหมล่ะ สันทิฏฐิโกพึงรู้ได้เฉพาะตนนั่นแหละที่ท่านบอก ใครใครเฮ็ดใครก็ได้คนนั้นเฮ็ดคนนั้นก็ได้ เหมือนว่า คนอื่นเฮ็ดให้เจ้าของได้ ตัวเองทำตัวเอง ถึงจะได้ ก็เหมือนกับที่เขาพูดกันไงกัมมุนาวตีโลโกสัตว์โลกย่อมไม่เป็นตามกรรมนั่นแหละถ้าเรากรรมดีแล้วเราทำกรรมดีแล้วก็ได้ผลดีตอบแทน แค่นั้นแหละคุณโยม นะ นี่แหละคือเรื่องจริง ที่เราจะพูดในวันนี้ นะ นะ นะก็ขออนุโมทนาบุญกับสาธุชนญาติโยมสำหรับวันนี้เนาะที่ร่วมกัน